รถยนต์รุ่นนี้ถูกบันทึกไว้ในนูเบิร์กลิงนะครับว่าเป็นรถยนต์ที่มีระบบขับเคลื่อนล้อหน้าเร็วที่สุดในโลกด้วยพละกำลังนะครับสามร้อยยี่สิบแรงม้าจากเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะครับ อันดับแรกก่อนเลยเบาะขอนิดเดียวทำไมไม่ให้ไฟฟ้ามาไม่เข้าใจคือต้องปรับแบบเป็น manual นะครับเติมไฟฟ้าไปนิดนึงก็น่าจะได้นะให้มันสมกับราคาตัวรถนิดนึง รถขับเคลื่อนล้อหน้าเร็วที่สุดในโลกกับ Honda Civic Type R ที่ได้ลองครับความดิบหายไปครับควบคุมได้ง่ายแต่ความแรงยังเล้าใจอยู่เหมือนเดิมครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวของรถใหม่มานำเสนอนะครับแล้วก็เป็นบททดสอบสมรรถนะในสนามแข่งอีกแล้วครับด้านข้างผมครับ Honda Civic Type R นะครับรถยนต์รุ่นนี้ถูกบันทึกไว้ในนูเบิร์กลิงนะครับว่าเป็นรถยนต์ที่มีระบบขับเคลื่อนล้อหน้าเร็วที่สุดในโลกด้วยพละกำลังนะครับสามร้อยยี่สิบแรงม้าจากเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะครับวันนี้จะมารีวิวพร้อมกับทดลองขับครับผมพาทุกท่านจากนูเบิร์กลิงเมื่อกี้ที่เกริ่นถึงนะครับวาร์ปมาอยู่ที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ครับ แรร์ไอเทมคันนี้ครับถึงคราวที่ได้ทำการทดสอบนะครับแล้วก็ครั้งนี้จะเป็นการทดลองขับในสนามครับแต่ระยะเวลาของผมเนี่ยอยู่กับเขาไม่นานนักนะครับทางผู้จัดเขาให้เวลาอยู่ประมาณสิบห้านาทีเท่านั้นก็ว่าแล้วนะครับไปติดตามเรื่องราวของ Honda Civic Type R กันเลยครับ สำหรับความเป็น แรร์ไอเทม จาก Civic Type R นะครับจริงๆแล้วเนี่ยรูปลักษณ์โดยรวมถ้าถามว่าต่างจาก Civic รุ่นที่มีขายอยู่ทั้ง อี เอช อี วี กับ Turbo ไหมต่างครับท่านผู้ชมต่างกันในเรื่องของชุด part แต่หลักๆนั้นนะครับเรื่องดีไซน์ body ในเรื่องของอาภายใน ใกล้เคียงกันแต่ว่าจะเป็น option ที่เหนือกว่า เหนือกว่าอันดับแรกมาดูในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนนะครับชุดกระจังหน้าเป็น piano black ดำดุมาเลยครับสำหรับหน้ากระจังนะครับตัวฝากระโปรงมีการเจาะสกู๊ปไว้เพื่อระบายความร้อนให้เทอร์โบนะครับสำหรับเครื่องยนต์ โป่งด้านข้างนะครับสำหรับซุ้มล้อหน้าเปลี่ยนใหม่ใช้คนละตัวกันนะครับโป่งเนี้ยมันจะมีความใหญ่โตมากกว่าแล้วก็เป็นชุด part ที่ซิ่งกว่า ล้อนะครับในส่วนของ Civic รุ่นปกติจะมีขนาด สิบเจ็ด นิ้วกับ สิบแปด นิ้วพอมาอยู่ Type R จะเป็นขนาด สิบเก้า นิ้วทันทีแล้วก็ล้อแม็กเห็นไหมครับสีดำสวยงามเลยนะครับล้อไปกับตัวกระจังหน้าแบบ piano black ข้างหน้านะครับและข้างในท่านผู้ชมดุดันกับคาลิปเปอร์สีแดงครับด้านหน้าเป็นแบบสี่ pot แต่ด้านหลังเป็น pot เดียวเท่านั้นครับตรงนี้ก็น่าเสียดายนะถ้าเกิดว่าใส่มาสอง pot น่าจะดีขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราไปลองในสนามว่าเป็นยังไง ด้านหลังนะครับแตกต่างไฟท้ายของ Type R นั้นจะต่างกับ Civic ธรรมดาชัดเจนนะครับแล้วก็จะมีสปอยเลอร์ซึ่งสปอยเลอร์ตัวนี้ครับได้รับการออกแบบมาในเรื่องของแรงกดหรือ downforce นะครับจะทำได้ถึง เก้าร้อย นิวตันเมตร ในขณะที่ความเร็ว สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นต้นไปนะก็จะทำให้ด้านหลังเนี่ยกดนิ่งๆเข้าโค้งได้มั่นใจนอกจากสปอยเลอร์นะครับที่มีแรงกดสูงๆแล้วนะครับ diffuser ด้านล่างก็ถูกออกแบบมาเฉพาะรวมถึงท่อไอเสียที่ตีออกตรงกลางนะครับท่อไอเสียตรงนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าเขามีเสียงสังเคราะห์นะครับเพื่อ ดังในห้องโดยสารและผู้ขับขี่จะทำความเร้าใจยิ่งขึ้นแต่ข้างนอกนั้นไม่ได้ดังสักเท่าไหร่นะครับเป็นเสียงที่ค่อนข้างจะเงียบถือว่าเป็นตัว rare item ที่เสียงซุ้มเสียงไม่ค่อยดังนักนะครับ ท่านผู้ชมครับเรียบร้อยขึ้นมาอยู่บน ห้องโดยสารของ Type R เรียบร้อยนะครับอย่างที่ผมบอก หก จุดที่มีการเปลี่ยนแปลงระหว่างภายในนะอันดับแรกก่อนเลยเบาะขอนิดเดียวทำไมไม่ให้ไฟฟ้ามาไม่เข้าใจคือต้องปรับแบบเป็นแมนนวลนะครับเติมไฟฟ้าไปนิดนึงก็น่าจะได้นะให้มันสมกับราคาตัวรถนิดนึง ตัวหน้าจอแตกต่างกับ Civic รุ่นปกตินะครับอันนี้ดูแบบ เป็น performance สูงขึ้นมีเทคโนโลยีมากขึ้นเทคโนโลยีที่ว่า sensing ใส่ให้มาครบนะครับ หน้าจอตรงนี้ สิบจุดสอง นิ้วแล้วก็ เก้า นิ้วด้านข้างที่เป็นทัชสกรีนมีตัวของ Wireless Charge มาให้แล้วก็เห็นไหมฮะตัวเลขยิบยับเลยทั้งในเรื่องของ boost turbo ในเรื่องของความร้อนในเรื่องของการจ่ายไฟกระแสต่างๆมีมาให้ครบเหมือนรถแข่งนะครับเราประมวลผลจากตรงนี้ได้แล้วก็มันมีโหมดหนึ่งที่ใช้ในกรณีเข้าไปแข่งเนี่ยทีม service จะวิเคราะห์การขับขี่จากรถคันนี้ได้เลยนะครับโหมดการขับขี่มีอยู่สามโหมดซึ่งทั้งสปอร์ตแล้วก็โหมดของ R เนี่ยผมคงลองอยู่แค่สองโหมดนี้นะในสนาม ภาพรวมประมาณนี้ความแตกต่างก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับทั้งตัวหน้าจอเองหน้าจอกลางที่มีฟีเจอร์เพิ่มเข้ามาตัวของ Sensing มีให้เหมือนกันเกียร์ธรรมดาแล้วก็ Drive Mode Auto Hold เบรกไฟฟ้ามีมาให้ครบไป ลองกันครับเวลามีน้อยครับ ในการเลือกโหมดแต่ละโหมดขับขี่นะหน้าจอก็จะปรับเปลี่ยนไปถ้าเห็นในจอตอนนี้นะครับตอนนี้อยู่ที่ Comfort ผมก็ดันขึ้นมาสปอร์ตก่อนมี Individual ด้วยเราสามารถปรับแต่งเองในเรื่องของการปรับแต่งต้องบอกว่าโช้คตัวนี้นะครับเป็นโช้คไฟฟ้าปรับเซตมาเนี่ยนอกจากปรับโช้คได้น้ำหนักพวงมาลัยในเรื่องการตอบสนองของคันเร่งได้หมดทุกอย่างนะครับทำมาให้ดีแล้วก็เป็นฟีเจอร์ที่แตกต่างไปกับ Civic ธรรมดา ไปไปลองกันครับ คลัตช์ค่อนข้างจะนุ่มนะครับ เป็นรถซิ่งที่น้ำหนักคลัตช์เนี่ยไม่ต่างรถ standard แต่เอาที่ลองมานะออกตัวประมาณ ห้าสิบ เมตรถึง ร้อย เมตรแล้วเนี่ยช่วงล่างแตกต่างชัดเจนนะครับ รอบแรก ห่างจากสนามช้างมานานพอสมควรครับ เดี๋ยวลองดูลายลองดูเอ่อ performance ของรถนิดนึงนะครับ เราจะไม่เล่นกำลังให้มันสูงมากนะทำความคุ้นเคยกับรถไปก่อน นานๆทีได้ขับเกียร์ธรรมดาสักทีด้วยครับ ประมาทนิดๆครับ อ๋อท่านผู้ชมครับ เสียงเนี่ยนะครับ เป็นท่อมาจากเป็นเขาเรียกเสียงสังเคราะห์นะ ท่อจริงๆเนี่ยซุ้มเสียงไม่ค่อยเร้าใจมากผมบอกอย่างนี้แล้วกัน แต่พอมาขับเนี่ยซุ้มเสียงมันจะเร้าใจขึ้นเพราะว่าเป็นเสียงสังเคราะห์ที่ทาง วิศวกรเขาจัดแต่งมาให้นะครับ โอ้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 โลกโลกโลก รถขับหน้านะอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกเป็นขับหน้าที่ เร็วที่สุดในโลกนะตอนนี้นะครับ ที่ไปทำผลงานไว้นั่นดูบอกลิงได้นะฮะ อาการอาการดื้อของขับหน้าเนี่ยมันเป็น character ของรถที่ติดมาอยู่แล้ว แต่ทางวิศวกรเนี่ยเขาปรับแต่งให้มันขับได้ง่าย ผมผ่านโค้งของสนามช้างเนี่ยมาประมาณ โค้งที่สี่นะครับ ซึ่งโค้งเนี้ยจะเป็นโค้ง high speed ผมก็ยังไม่กล้าเท่าไหร่เพราะยังไม่ได้คุ้นกับรถมากนะฮะ พอขับเร็วมันก็ไม่ไม่แน่นมากนะช่วงล่าง เมื่อกี้เราลองสปอร์ตไปรอบหนึ่งนะ ความคุ้นเคยกับรถ เดี๋ยวผมขอลองอีกรอบหนึ่งแล้วกัน แล้วค่อยไปโหมด R นะครับ มีเวลาขับอยู่สามรอบโดยประมาณ มันดูไม่ค่อยดิบนะครับ ดูแบบ smooth ดูง่ายๆ ดูแบบไม่ยากอ่ะ
ระบบมันช่วยเยอะพี่ช่วงล่างมันจริงๆระบบ
นะ
mechanic มันโอเคครับในตัวเนี้ย อย่างช่วงล่างหน้าอย่างเงี้ยเป็นไอตัว Dual Axis MacPherson Strut เนี่ยมันก็จะแตกต่างจากตัว
อืม
MacPherson Strut ปกติอยู่แล้วพี่ เลี้ยวเนี่ย องศาล้อแทบไม่เปลี่ยนเลย ทำให้ตัวหน้ายางมันมัน
นะมันดูการดิ้นการอะไรแทบไม่มีนะ
ใช่ พี่จะเห็นเลยว่ารถเนี่ยมันแทบจะแฟลตอยู่กับพื้นตลอดเลย
ก็มีนิดๆนะ แต่เหมือนแบบมันคอยแก้ให้ตลอดเลยอะ
ใช่ใช่ครับมันแก้ให้ แล้วก็แน่นอนตัวนี้มันเป็น limited slip แบบ helical ด้วย คือมันแปรผันตามตามเขาเรียกว่าการ traction ที่เกิดนะครับ เวลาพี่ขับไปดื้อๆมันก็มันก็ช่วยพี่อยู่ดี
มันก็ไม่ดื้อ
ใช่มันก็ไม่ดื้อให้
แต่มันทำนวลมากนะครับทำแบบเราแทบจะไม่รู้สึก ถ้าถ้าไม่สนใจมันจริงๆอ่ะ เราจะไม่รู้มันแก้คอยแก้ให้เลยอ่ะ
ใช่ครับ คือรอบมันมันไม่ตัดเลยพี่ มันจะไม่เหมือนกันที่มันเอา traction มาตัด
อืม
อันนี้มันเป็นลักษณะของใช้ระบบแก้ เพราะถ้าเกิดสมมติว่าเป็นทั่วไปอย่างที่เราเลยเคยขับเนี้ย พอมัน over speed ปั๊บเนี่ย traction ทำงาน
อืม
ทุกอย่างมันเหี่ยว
อืม
พี่นึกออกไหมมันมันเหี่ยวปุ๊บแล้วหยุดแล้วถึงจะไปใหม่ แต่นี่มันใช้วิธีแก้
นี่ผมสับ R ได้เลย
R ได้เลยครับพี่กด
นะ
R ปุ๊บเข้าเลย
หน้าจอดูแบบกระฉับกระเฉง เรียบร้อยครับกับการทดสอบในสนามแข่งช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ครับ Civic Type R ที่เป็น rare item คันนี้ท่านผู้ชมครับ ความดิบความเถื่อนจากอดีตเนี่ยถูก ทอนลงไปเยอะมากๆ เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสูงครับ ขับได้ง่าย แม้จะเป็นรถขับหน้าที่ character ของรถนั้นมีอาการดื้อโค้งอยู่แล้วนะ แต่ทางวิศวกรของ Honda เขาได้ปรับมาใหม่ ในเรื่องของตัวช่วงล่างในเรื่องของพวงมาลัยในเรื่องของตัว ชุดมาตรวัดปรับเปลี่ยนได้ทั้งหมดประมาณ หก ฟีเจอร์ด้วยกัน ตรงนี้เราสามารถเลือกนะครับ ความดุดันจากหน้าจอและการแสดงค่าต่างๆ เทอร์โบอัด boost กี่ปอนด์นะครับ ความเร็วรอบเท่าไหร่ รวมถึงการใช้งานรถต่างๆ สามารถประมวลผลได้นะครับ มีการแสดงค่าที่จอกลางนะครับ ตรงนี้เกียร์นะครับเป็น หก speed ขับได้มันมาก คลัตช์นุ่มครับ ไม่ได้มีความหนักเลย พวงมาลัยคมนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณปรับโหมดไปแล้วนะครับ แล้วก็เสียงเสียงเนี่ยเป็นเสียงที่เป็นเสียงสังเคราะห์เข้ามา ซุ้มเสียงที่ดุดันภายในรถครับ แต่ข้างนอกนี่ค่อนข้างจะเงียบหน่อย นิดเดียวตรงนี้ท่านผู้ชมครับ ลดราคาเกือบ สี่ ล้านบาทนะ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ทอนพันหนึ่ง ผมตีอยู่ตรงจุดเดียวเลยเบาะไม่ให้เป็นไฟฟ้าผมมาครับ ยังเป็นแบบแมนนวลที่ต้องโยกขึ้นโยกลงอยู่นะครับ ถ้ามีไฟฟ้ามาด้วยโอเคเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นสาวก Honda เลี่ยงไม่ได้ครับสำหรับ rare item รุ่นนี้ ณ วันนี้ครับ Honda ปิดจองไปแล้วนะครับ โควต้าที่ได้มา สามสิบ คัน ซึ่ง สามสิบ คันนั้นมีเจ้าของที่เรียบร้อยหมดแล้วครับ ก็ต้องรอฟังข่าวดีจาก Honda ครับสำหรับแฟนๆที่รอ Type R ในล็อตต่อๆไปนะ Honda จะเปิดราคาจำหน่ายไหมจะมีรถเข้ามาขายอีกหรือเปล่าต้องลุ้นกัน แต่วันนี้ รถขับเคลื่อนล้อหน้าเร็วที่สุดในโลกกับ Honda Civic Type R ที่ได้ลองครับ ความดิบหายไปครับ ควบคุมได้ง่าย แต่ความแรงยังเร้าใจอยู่เหมือนเดิมครับ ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของ Honda Civic Type R นะครับ ที่ AutoMotorThailand ได้ทำการทดสอบในวันนี้ครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่เรื่องราวของรถยนต์ครั้งหน้าจะเป็นอะไรนั้น ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ